mowgli ผจญภัย
In the darkness of the forest, Shere Khan's on the prowl. Mowgli stops to listen as he hears the mighty growl. In the jungle book, it's in the jungle book. In the jungle book, it's in the jungle book. Bagheera and Baloo are at the man cub side. In the jungle book, it's in the jungle book. In the jungle book, it's in the jungle book.
ตอนสมบัติของ mowgli
บากิล่าหายไปไหนแล้วล่ะ
เธอก็รู้ว่าเขาชอบหลอกพวกเรา ฉันว่าเขาแอบอยู่แน่ ดูสิ เขาอยู่เนี่ยลาลี
นี่ด้วย นี่ด้วยอ่ะ
ฉันคิดว่าบากิร่าต้องข้ามแม่น้ำด้วยท่อนไม้แน่ เขาไม่ชอบตัวเปียกหรอกนะ
<laughs> อีกเดี๋ยวต้องหาเจอแน่
อ๋อ นั่นอะไรเนี่ย ดูสิลาลี
โห มันมีแสงเหมือนดวงดาวเลย
นี่พวกนายสองคนน่ะลืมฉันแล้วเหรอ
รีบมาดูสมบัติที่ mowgli เจอเขาสิบากิล่า
เฮ้ยฉันคงต้องแอบอยู่ที่นี่ทั้งวันแน่ถ้ารอพวกนายหาเจอ ของใช้ของมนุษย์นี่ฉันเคยเห็นคนรวยใส่ตอนอยู่ในวังอะ
พวกเขามีของสวยๆแบบนี้ใช้กันด้วยเหรอ
อ๋อใช่พวกเขาใส่ไว้ทั้งตัวเลยทั้งบนหัวที่นิ้วที่แขนแม้แต่ที่นิ้วเท้าอ่ะ
พวกเขาใส่ไว้แบบนี้เหรอ <laughs> โอ้
<laughs> โธ่
<laughs>
mowgli
ยิ่งมนุษย์ใส่เพชรเยอะเท่าไหร่เนี่ยพวกเขาก็ยิ่งเป็นคนสำคัญมากเท่านั้นน่ะ
ดูฉันสิ ฉันคือราชา mowgli ฮะ ฉันคือเจ้าแห่งพงไพร <laughs> ว้าว
นี่ขอฉันลองใส่ของมีประกายบ้างสิ mowgli
ไม่ได้หรอกลาลี ฉันคือมนุษย์เด็ก ฉันคนเดียวที่ใส่ของมนุษย์นี่ได้ ว้าว
ลาลี นั่นเธอจะไปไหนอะ
ไปหาบาลูฉันไม่อยากอยู่นี่เพื่อดู mowgli แสดงท่าทางแบบนั้นหรอกนะ
ฮะ
<laughs> หลีกทางให้ฉัน ราชาแห่งพงไพร
ดูเหมือนสมบัติที่นายเพิ่งเจอมาจะสร้างปัญหาแล้วนะ mowgli
ทำไมไม่ยอมแบ่งให้ฉันเล่นของวิบวับนั่นบ้าง
ต้องให้ด้วยเหรอ ฉันเป็นคนเจอนะ ฉันก็ต้องเป็นคนใส่สิ
ของวิบวับนั่นน่ะต้องไหลมาตามแม่น้ำจากสถานที่ที่มนุษย์อยู่แน่เลย
คงเป็นอันตรายแน่ถ้ามนุษย์มาที่นี้เพื่อตามหาสมบัติของพวกเขา
เอาขึ้นแม่น้ำและเอาไปทิ้งเอาไว้ที่ที่พวกมนุษย์อยู่เถอะ
ฉันจะเอาไปคืนเอง ทีหลังนะ
ไม่ mowgli เอาไปคืนเดี๋ยวนี้
โธ่บาลู ขอฉันเก็บไว้ก่อนเถอะนะ แค่วันเดียวก็ได้ ฉันสัญญาว่าฉันจะเอาไปคืนแน่
คือ เอ้ยเอางั้นก็ได้แต่วันเดียวนะแต่ต้องแบ่งให้ลาลีเล่นด้วยตกลงไหม
งั้นก็ได้ แต่ให้เธอเล่นทีหลังนะ
<laughs>
ฉันคือ mowgli ราชาแห่งพงไพร พวกนายอิจฉาเพราะว่าพวกนายไม่มีแสงวิบวับละสิท่า
อู้ นั่นอะไรเนี่ย mowgli
ของวิบวับไงเธอชอบไหมล่ะ
ไม่ แสงมันสว่างเกินไปอ่ะโอ้ มันทำฉันแสบตาจัง
ฉันนึกว่าทุกคนจะชอบของมีประกายซะอีก โอ้โห
ไอ้ของที่สวยงามน่ะมันคืออะไร
นายชอบไหมคะ
โอ้ยฉันชอบสวย
ของมีประกายเนี่ยทำเอาคามึนไปเลย ฮะ นั่นแสดงให้เห็นว่ามันวิเศษแค่ไหน
ถึงตาฉันใส่ของมีประกายแล้ว mowgli
อ๋อฉันยังใส่ไม่นานเลยนะลาลี
mowgli เธอใส่มานานแล้วนะ
เอาปะ
ดูฉันสิ ฉันคือราชินีแสนสวย
อย่าทำหายซะล่ะ อู้ ฉันนึกว่าของมีประกายนั่นเป็นของ mowgli ซะอีกนะ
mowgli กับฉันต้องผลัดกันใส่ของมีประกายนะอิกกี้
ฉันคงไม่อยากใส่ของหนักๆที่มีประกายแบบนั้นแน่ๆถอดออกเถอะมีงานต้องทำมีคนต้องไปหา
โอ้ บายอิกกี้ อ๋อ นายชอบของมีประกายของฉันเหรอคะ
เอ้ยชอบ
อ๋อนายเห็นแล้วมึนเลยละสิ โอ้ ตื่นสิค่ะ มันหายไปแล้วล่ะ
อ้าวไม่ต้องตะโกนก็ได้สาวน้อยเธอทำฉันตกใจหมดเลย
<laughs> โทษทีค่ะนายเนี่ยมีโลกส่วนตัวสูงนะ
ดูของมีแสงสว่างชิ้นนั้นก่อนสิ <laughs> ฉันอยากได้ ว้าวฉันอยากได้อยากได้อยากได้จังเลย
ตอนนอนลูกเอาเท้าปิดประกายของนั่นไว้ดีกว่าลาลี
หนูอยากเก็บมันเอาไว้ตลอดไปจังเลย
เดี๋ยวเธอตื่นหรอก
เธอหมายความว่าไง ของนั่นหายไปตอนกลางคืน
มันยังอยู่เลยตอนที่ฉันเข้านอน แต่พอฉันตื่นมันก็หายไปแล้ว
เธอทำมันหายตอนเธอเอาไปอวดทุกคนในป่ามากกว่ามั้ง
ไม่ mowgli ลาลีพูดความจริงนะ ฉันเป็นคนเอามันไว้ในอุ้งเท้าเธอตอนเธอเข้านอน
เห็นมาก
ฉันว่าของไม่ดีแบบนั้นหายไปซะได้ก็ดี ทีนี้พวกเธอช่วยกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม
อย่าแย่งเอามานี่เฮ้ยอะไรเอามาเฮ้ย
ของมีประกายนี่
ฉันเอามันมาจากลูกหมาป่านะเฮ้ยอย่าแย่งสิ
โอ้ย โอ้ยมานี่เอามานี่เลย ขอบ้างนี่ อะไรของฉันนะโอ้ย
พวกนั้นทะเลาะแย่งของมีประกายกัน เหมือนฉันกับลาลีเลย ลาลี ฉันเพิ่งเห็นพวกแบนเดล็อกเล่นกับของมีประกายนั่น
เจ้าลิงจอมซนพวกนั้นขโมยไปจากฉัน
ฉันขอโทษที่ฉันใจดำกับเธอนะลาลี
ไม่ต้องคิดมาก mowgli เรารีบไปเอาของมีประกายขึ้นมาดีกว่านะ
เร็วเข้าเจ้าพวกลิงโง่ ปล่อยของนั่นลงมา
ดูสิลาลี อยู่นั่นไง
มีเพื่อนมา มันช่างบังเอิญจริงๆเลย
เก่งจริงก็จับให้ได้เก่งจริงก็จับให้ได้ดิ
มันไม่เหมาะกับนายหรอกนะเทียบกับฉันดูดีกว่า
เฮ้ยดูดีที่ไหนกันเล่า
เราจะทำยังไงถึงเจ้าของมีประกายคืนจากพวกลิงนั้นได้
เอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมานะเอาคืนมา
พวกเขาทำหล่นแล้ว
พวกลิงเนี่ยไม่รู้จักระวังทำของมีค่าแบบนี้หล่นลงมาได้
shere khan
มันสวยดีนะ
ของเรานะ
ถ้าอยากได้แล้วก็เธอต้องเข้ามาเอาไปจากฉันนะลูกหมาป่า
ช่างเถอะลาลี มันไม่มีค่ามากพอหรอกนะ
ฉันจะสั่งสอนนาย
รับนะลาลี
ได้ อยากเล่นเกมใช่ไหม
อย่ายุ่งกับเธอนะ มาสู้กับฉันดีกว่านะ
<laughs> ยินดีเลยมนุษย์เด็ก
นี่เอาไปเลย
เฮ้ยเธอโยนมันทิ้งไปแล้ว
เฮ้ยเอาไปเอาคืนมานะก่อนที่เสือจะเอาไปอ่ะ
เอาละฉันจะจัดการนายละนะมนุษย์เด็กโอ้
นายไม่มีทางได้ของมีประกายหรอกนะ
เฮ้ย
เอาเลยมันเป็นของเรา
เฮ้ย ลิงโง่ฉันไม่ได้ต้องการของมีประกายนั่นฉันต้องการมนุษย์เด็ก ฉันจะเด็ดหัวพวกนายซะถ้ายังไม่เลิกยุ่ง
จะกัดพวกเราก็จับให้ได้ก่อนเถอะนะนี่ไง
เฮ้ยพวกเรามีโอกาสได้ขี่หลังเสือแล้วเว้ย
ซึ่งนายจะไม่มีโอกาสได้ขี่อีกแล้ว
เร็วเข้าพวกเราต้องหาของมีประกายให้เจอก่อนพวกนั้นจะกลับมา
ไม่ลาลีทิ้งมันไปเถอะนะ
ฉันเจอมันแล้ว
รีบกำจัดมันไปดีกว่าเพื่อเราทุกคน หวังว่าเราคงไม่ต้องเจอของมีประกายแบบนั้นอีกนะลาลี
ถูกต้องแล้ว mowgli ให้พวกมนุษย์เอามันไปเถอะ พวกเราไม่ต้องการสมบัติของพวกมนุษย์หรอกนะ
ง่ายจะตายไป
ให้ฉันช่วยแค่นี้เองเหรอ
ยังมีอีกเรื่องนะ
ฮะ
ขอบใจฮาติ
ไม่อยากเชื่อเลยฉันจะต้องเลิกนอนแช่โคลนมาเพื่อเรื่องนี้
ฮาตินายทำอะไรนะ
นายคงไม่มีช้างมาคอยช่วยนายตลอดเวลาหรอกมนุษย์เด็ก
ขอบใจนะฮาติ
มะพร้าวลูกนั้นคงไม่ใช่ลูกสุดท้ายของนายนะ mowgli
ใครถึงทางเดินก่อน พร้อมนะ ไป
ไม่ยุติธรรมเลยสัตว์ย่อมวิ่งเร็วกว่าคนอยู่แล้วอ่ะ
ไม่จริงสักหน่อยอ่ะเต่าช้าจะตายอ่ะ
อ๋อฉันเร็วที่สุดเล ยว้าวโอ้ย
mowgli เป็นอะไรหรือเปล่า
ตรงนี้ไงที่ shere khan โจมตีใส่ฉัน ฉันยังกินมะพร้าวไม่หมดเลย ฮะ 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 โอ้ย อ๋อนี่อะไรเนี่ย
ขอดูบ้างขอดูหน่อยสิ
นี่ฉันเป็นคนที่เจอมันนะ โอ้โอ้โอ้ ต้นยางนี่เอง
สุดยอดไปเลยอะ
ตอน shere khan ตะกุยกิ่งก้านยางคงจะหยดเข้าไปในลูกมะพร้าวและไปจับตัวอยู่ข้างในแน่ๆเลยอะ เลิกเล่นวิ่งแข่งเถอะบาล่าถึงเวลาเล่นเกมใหม่แล้วล่ะ เฮ้อ
นี่
นี่เชล นั่นลูกบอลฉันนะ เจ้าจอนมีขนบินได้
ใจเย็นนะเขาคงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาหารนะ
เฮ้ยของฉันนะเฮ้ยฉันเห็นมันก่อน
เห็นลูกบอลหรือเปล่า
เอ๊ะ บอลอะไรเหรอ
นี่ไง
ไหน
นายสมควรโดนแล้วที่มาขโมยลูกบอลฉัน
หน้ามีอาย mowgli บอลลูกเนี้ยทำให้เธอหยาบคายมากกับพวกเราต่อด้วยชิวและต่อด้วยพวกลิงนี่
ใครที่สามารถคว้างลูกบอลได้ไกลที่สุดเป็นผู้ชนะ
mowgli เราจะขว้างได้ยังไงอะหมาป่าไม่ได้มีมือแบบคนซะหน่อยอะ
ทำไงได้บอลฉันฉันออกกฎ
ไม่ยุติธรรมเลยอะสัตว์จะไปขว้างบอลเหมือนคนได้ยังไงกันน่ะ
พวกแบนเดล็อกขว้างได้นายแย่กว่าลิงอีกเหรอบาล่า ไม่แล้วนี่ ตาเธอลาลี ดูสิบาล่าจะทำได้ดีกว่าเธอไหม
ทำให้มันกระเด้งที
โอ้เก่งนี่บาล่า เสียดายที่เราไม่นับเพราะถือว่าลิงช่วยนาย เอาละ ดูฉันขว้างให้ดีนะ ฉันชนะทุกคนเลย เห็นมาฉันเก่งที่สุด ทีนี้ก็เลิกยุ่งกับลูกบอลฉันได้แล้ว
ไปเถอะลาลี ปล่อยเขาเอาไว้กับลูกบอลซื่อบื้อนี่ดีกว่า
ไปทำอย่างอื่นแทนไป ฉันเล่นคนเดียวก็ได้
ฉันแนะนำเกมใหม่ให้ไหมล่ะชื่อเกมว่ากินมนุษย์เด็กกัน
shere khan รู้มะรสชาติฉันไม่อร่อยหรอกนะไม่ได้อาบน้ำมาหลายเดือนแล้ว
ฉันไม่ห่วงเรื่องความสะอาดหรอกนะ
คือฉันไม่กลัวนายหรอกนะ ฉันกล้าท้าทายนายด้วย
<laughs> นายจะมาท้าฉันทำอะไร
นี่ไงฉันเป็นแชมเปี้ยนแล้วนะ ฉันเอาชนะนายได้แน่พนันได้เลยว่านายไม่ใช่ราชาในเรื่องนี้
เฮ้ยตลกชะมัดเลย <laughs> เหยื่ออยากจะเล่นกับผู้ล่างั้นเหรอ
ถ้านายชนะฉันเป็นของนายแต่ถ้าฉันชนะ นายต้องเลิกยุ่งกับฉันเจ้าเสือ
น่าเสียดายนะเรากำลังสนุกเลยก่อน mowgli จะเจอลูกบอลนั่น
อย่ามาย้ำเตือนเรื่องบอลนั่นลาลีเฮ้ย ฉันคิดว่าฉันควรได้รับโอกาสในเกมของ mowgli อีกรอบ
ฉันจะทำให้ดูฉันคือราชาในทุกเรื่องเลย เฮ้ย
นายขว้างบอลไปทางไหนกันน่ะ ฉันมองไม่เห็นเลย
เพราะว่า ฉันขว้างมันไปไกลมากไงล่ะ ถ้าขืนพวกนายพูดมากฉันจะกินพวกนายซะ ไม่ ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
mowgli mowgli
ลิงจ๋าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เราบอกไม่ได้ เดี๋ยว shere khan จะกินพวกเรา
shere khan เหรอ
เราเพิ่งผ่านจุดที่นายขว้างบอลมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ ตรงนี้ไง
นั่น ฉันเจอแล้ว ฉันชนะมนุษย์เด็ก ทีนี้ถึงเวลาต้องทวงรางวัลแล้ว เฮ้ย
นายแอบเก็บบอลเอาไว้ที่เท้าใช่ไหมล่ะ กรงเล็บนายจิกบอลเอาไว้ นายขี้โกง
แล้วไง ถึงฉันโกงแล้วจะทำไม ที่ฉันแคร์มีแค่เรื่องอาหาร
ยิงเข้าเป้าเป๊ะเลย
อยากเก็บบอลไว้ก็ได้นะ shere khan ที่จริงแล้ว นายต้องฝึกอีกนานเลยล่ะ
ฉันจะกลับมาแก้แค้นมนุษย์เด็ก
ขอบใจที่ช่วยฉันนะ ถึงแม้ฉันจะทำตัวไม่ดีกับพวกเธอก็ตาม
อย่าพูดถึงเลยนะ
แล้วนายจะเล่นอะไร ในเมื่อไม่มีบอลแล้ว
โอ้ยฉันรู้จักเกมสนุกๆให้พวกเราเล่นเยอะแยะไปหมด ใครถึงก้อนหินสภาก่อนชนะ
In the jungle book, it's in the jungle book. In the jungle book, it's in the jungle book. True friends together, the jungle to explore. In the jungle book, it's in the jungle book. In the jungle book, it's in the jungle book.